จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในจังหวัดเพชรบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้สร้างความเสียหายเป็นมูลค่าสูงถึงเฉลี่ยปีละประมาณ สองพันสามร้อยสี่จุดห้าศูนย์ ล้านบาท ส่งผลกระทบกับพื้นที่ชุมชน สถานที่ราชการ และพื้นที่การเกษตร ในเขตโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีกว่า สองแสน ไร่ ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากโดยปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากฝนที่ตกติดต่อกันเป็นเวลานานบริเวณพื้นที่ตอนบนและตอนกลางของลุ่มน้ำทำให้เกิดมวลน้ำป่าจำนวนมากไหลบ่าล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ราบลุ่มในเขตอำเภอชะอำ ท่ายาง บ้านลาด อำเภอเมือง และอำเภอบ้านแหลมกรมชลประทานได้พิจารณาโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจังหวัดเพชรบุรีดังนี้ หนึ่ง ศึกษาความเหมาะสมอ่างเก็บน้ำสาริกา ความจุ สิบเอ็ดจุดแปดสาม ล้านลูกบาศก์เมตร สอง ศึกษาความเหมาะสมอ่างเก็บน้ำแม่ประจันตอนล่าง ความจุ สี่สิบแปดจุดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตร สาม ปรับปรุงคลองระบายน้ำดีหนึ่ง อัตราการระบาย ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สี่ ปรับปรุงคลองระบายน้ำดีเก้า อัตราการระบาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ห้า ปรับปรุงแม่น้ำเพชรบุรี อัตราการระบาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หก เพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำ โดยการเพิ่มความจุเขื่อนแก่งกระจาน ห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร และเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ เพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน กรมชลประทานจึงได้พิจารณาแนวทางที่จะสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจังหวัดเพชรบุรีอย่างเร่งด่วน เพื่อช่วยระบายน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีออกสู่ทะเลที่ปริมาณ แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยใช้คลองระบายน้ำดีหนึ่งความยาว ยี่สิบสามจุดหกเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม พร้อมจัดทำรายงานศึกษาวางโครงการพิเศษแล้วเสร็จสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีองค์ประกอบของโครงการดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงคลองส่งน้ำ อาร์ เอ็ม ซี หนึ่ง ความยาว สามจุดสามห้า กิโลเมตร และขุดคลองเชื่อมคลองระบายน้ำดีหนึ่ง ความยาว ศูนย์จุดสอง กิโลเมตร ความสามารถในการระบายน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สอง ปรับปรุงคลองห้วยยาง ความยาว หกจุดห้าสี่เจ็ด กิโลเมตร ความสามารถในการระบายน้ำ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ไปบรรจบคลองที่เชื่อมกับคลองส่งน้ำ อาร์ เอ็ม ซี หนึ่ง สาม ปรับปรุงคลองระบายน้ำดีหนึ่ง ความยาว สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม กิโลเมตร ความสามารถในการระบายน้ำ ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระบายน้ำออกสู่ทะเลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยผลจากการดำเนินงานโครงการจะทำให้สามารถช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตจังหวัดเพชรบุรี เพิ่มศักยภาพการใช้พื้นที่ด้านการเกษตรในเขตอำเภอท่ายาง อำเภอชะอำ ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ เป็นแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อการอุปโภคบริโภค ประมาณ แปดจุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี เพิ่มเส้นทางคมนาคมโดยใช้ถนนบนคันคลองเชื่อมต่อถนนสายหลัก อีกทั้งยังสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประชาชน ทั้งนี้ในการพัฒนาโครงการดังกล่าวจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจและความเข้าใจจากทุกภาคส่วน เพื่อผลักดันให้โครงการไปสู่การแก้ไขปัญหาและบรรเทาอุทกภัยได้ทั้งระบบ ลดการเกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติต่อไป